สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาคุยกับปื๊ดสามเหลือง เนาะปื๊ดสามเหลืองหรือชื่อจริงอเนกศรีม่วงนะครับ
ก็ตาม ครับ
อดีตนักแข่งที่ น่าจะในยุค 90
ได้ครับ
ในสนามแข่ง
ปี 2000 นะเนาะ
ปี 2000
ปี 2000ปี
นะครับ จริงๆจะนัดปื๊ดเข้ามาคุยหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่มีจังหวะ วันนี้มีโอกาสและมีจังหวะ ข้างหลังเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ กาแฟซิ่ง
กาแฟซิ่ง
<laughs> กาแฟซิ่ง
ทุกอย่างอยู่ที่นี่ต้องซิ่ง
แวะมาแถวรังสิตมาแวะกินกาแฟซิ่งได้ครับนะครับตรงนี้ไม่ได้มีแค่ร้านกาแฟอยู่นะ
ยินดีครับยินดี
ผมให้ดู ตรงนู้นนะครับก็จะมีร้านอะไรนะครับ แล้วก็แน่นอนมีร้านของพี่หนึ่ง Modify ครับทำทั้ง KR แล้วก็ XMAX ตอนนี้รถเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยในเรื่องของเรากันดีกว่า นะครับ อเนกสีม่วงปื๊ดสามเหลือง ที่มานี้เป็นมาได้ยังไงครับ
คือจริงๆแล้วชื่อผมอะไรสีม่วงเพราะเข้าไป เริ่มไปขี่ One Make Race ไอ้
ครับ
Racing School
อ่า
พอ Racing School เสร็จผมก็ไปขี่ One Make Race และได้ไปกับพวกพี่นิตยสาร
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนไม่มีโลกโซเชียลอย่างนี้
อ่า
ทุกอย่างจะเป็นนิตยสารก็คือหนังสือ
อ่า
พวกพี่ๆก็แต่ละค่ายไม่ว่าจะค่ายไหนต่อค่ายไหนนะ
ตั้งชื่อให้
ใช่ก็เล่นนั่งพอเสร็จแล้วไปพักที่พัทยาก็ เหมือนเขานั่งเล่นไพ่กันกินเหล้าอะไรเงี้ยแล้วเราเด็กอ่ะตอนนั้นผมอายุ10
เออ
กว่าเอง
เออ
ก็นั่งเล่นไปนั่งเล่นกับพี่สัน
เออพี่สัน
น่าเป็นพี่สันอยู่กับพี่สันเอาตังค์พี่สันเล่นนะ
พี่สัน
เดี๋ยวก็สามเหลืองเดี๋ยวก็สามเหลืองเนี่ยแหละแม่งมาจากไพ่เนี่ยแหละ
อ๋อ <laughs> แม่
แล้วพวกพี่เขาก็เรียกนะ
ครับ
เรียกมาเป็นปื้อสามเหลืองหมดเลยจริงๆอ่ะผมอ่ะชื่อเล่นอ่ะก็เรียกเนกกันเสร็จแล้วผมไปขี่
ใช่
Racing School ไปเจอฟิล์ม
ครับ
เหมือนคนโตๆเขาปั่นเนี่ยฟิล์มเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเนก
เออเดี๋ยวเจอปื๊ดเออเออ
เขาเรียกเนกก่อนเดี๋ยวไปเจอเนกเดี๋ยวดูเลี้ยวไม่ได้แน่อะไรเงี้ยไป
<laughs>
แต่ทั้งที่ผมอ่ะ ขี่รถ racing ยังไม่เป็นเลย
อืม
ใช่ครับยังไม่เป็นไม่มีทักษะอะไรเลยแค่อยากไปเรียน
เออ
แต่ฟิล์มมาขี่เก่งเก่งอยู่แล้ว
เออก็คือเขาแซวกันว่างั้นเถอะเขาแซวกันเขาหยอกหยอกกัน
ใช่ เหมือนแซว ให้ผมไปนี่กับฟิล์ม
เออเออ
มันก็ขี่รอผมก็เลี้ยวไม่ได้ผมไม่มีทักษะ
<laughs>
แต่ตอนนั้นปืนโนวาดังโหพี่ปื๊ด
อืมอืมอืม เออ
โกหกหลอกอะไรเงี้ยแบบก็เลยเรียกกันมายาวเลยครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เลย
เออ <laughs> อ่ะ
ก็เป็นฉายามาเลย
ตอนนั้นใครพาเราเข้าสู่วงการ แข่งขันครับ
จริงๆแล้วณตอนนั้นผมทำงานกับพี่หนึ่งเป็นกรรมการ
อืม
เป็นกรรมการธง
ครับ
พี่หนึ่งเขาไปทำอยู่กับอาจารย์โฮ
อาจารย์โฮ
ใช่ครับอยู่กับอาจารย์โฮเสร็จแล้วก็ป๋าต่อย
ครับ
ที่อยู่กับอาจารย์โฮนะแล้วก็ ก็เริ่มไปขี่รถที่สนามซีคอน
ครับ
ใช่ครับพอไปขี่ที่ซีคอนเสร็จปึ้ง พอแข่งตอนนี้เหมือน ตอนนั้นมันมีรายการแข่ง One Make Race
อืม
Raider
เรดเดอร์วันเมกเลส
126 126รุ่นแรกอ่ะ
ช่วงนั้นซูซูกิมี
ใช่ครับ รู้สึกจะเป็น10สนามมั้งถ้าผมจะไม่10ก็7อะครับ
อืม
ผมแพ้ไปสนามเดียว
อืม
ใช่ครับคนตอนนี้บอสเขาก็เริ่มเห็นแล้ว
ครับ
ใช่ครับก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้ไปเข้าบริษัทนะ
ครับ
ยังไม่ได้เข้าบริษัททำเองกับพี่ชาย
อืมพี่หนึ่งนี่แหละทำรถให้
ไปแข่งใช่ครับ ทำรถให้
อืม
ก็ ปากกัดตินทีก็มาพี่หมายถึงมีวันไม่เรียนที่ไหนขอนแก่นโคราช
อืม ไปหมด
ไปหมดครับไปดาวรถมา
ไม่ว่า อืม
ไปดาวเทน่ามาคันหนึ่ง
โอ้โห ดาวเทน่าเลย
ใช่ครับดาวเทน่ามาคันหนึ่งจับใส่ท่อใส่เกียร์โยง
ฮะ
พี่หนึ่งคนทำครับก็ไปแข่งแล้วก็รุ่นสี่จังหวะตอนนั้นเป็น Honda Dream
ครับ
Dream ตัวเก่าเลยอ่ะใช่ครับผมก็ไปเอารถเพื่อนเขาอะเพื่อนพี่หนึ่ง
เออ เออ เออ
ไปเอามาจับใส่เกียร์โยง
แล้วเหรอ
แข่งเสร็จก็ประกอบเดิมคืนเขาใช่
คืนเขา โอ้โห
จริงตอนนั้นเป็นอย่างนั้นโอ้โหแล้วก็เอารถกระบะพ่อขึ้น
โหดละ นะ
มอไซค์ขึ้นกระบะไปแข่งแต่ละที่
ไปแข่ง
ประสบความสำเร็จมั่งไม่ประสบมั่ง
อืม ผมมาก็ตาม แล้วเรื่องทักษะการขี่ตอนนั้นใครเป็นคนแนะนำเราอะครับ
ทักษะการขี่หมายถึง racing เนี่ยครับ
ใช่
ผมได้เรียนด้วยครับเรียน
Honda Racing School ตอนนั้นนะ
ใช่ครับมี Racing School ด้วยแล้วหลักๆก็คือ ผมอยู่กับอาจารย์โฮด้วย
อืมแกก็เลย
ตอนนั้นอ่ะ พี่หนึ่งแกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไง เราก็ไปเรียนไปอะไร
อืม
ได้ขี่กลวยขี่เลขแปดได้เริ่มสนุก
อืมอืม อืม
พอเวลาทำได้ทำงานกับ ที่ว่าเขาจัดแข่งเนี้ยได้ขี่รถแข่งมั่งได้ขี่แต่ก่อนเวลาจะมีแข่งทีอ่ะเขาจะให้คนมาขี่รถแข่งแห่ตามเมืองตามใช่ครับนั่นแหละ
อ่า เอออ่าตามเมืองรอบเมืองเออแห่รอบเมือง
มันก็กลายเป็นชอบมันก็กลายเป็นฝังเริ่มชอบเริ่มอะไร
อืม ขี่เองอยู่กี่ปีนะครับ ที่ตอนนั้นไปกับขี่กับพี่หนึ่งก็
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเต็มเต็มเลยครับ
นะที่ไปขี่ระดับวันเมกเลส
ก็คือหาที่ไหนมีก็
ไปหมด
ไปหมดเลยไป
แล้วหลังจากนั้น ก็เข้ามาสู่ทีมโรงงานไหม
ใช่ครับพอขี่เองอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ก็ไป มันมีรายการที่ซีคอน
อืม
ของซูกิวันเมกเลส
ซูซูกิอืม
ใช่ครับผมก็ไปแข่งที่นั่น แล้วตอนนี้พอแข่งเสร็จเหมือนเราขี่เราก็อยู่ระดับหัวอยู่
อ่าหัวแถวละอืม
แนวหน้าอยู่ แถวแถวอยู่
ฮะ
ขี่ตั้งแต่ พงศักดิ์ทำคำมูลนะชื่อนี้ผมว่าน่านานนานนานครับนานเลยปี 1998ได้มั้งครับ
นานมาก นานมาก อืม
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นนะ
นานมาก
ใช่ครับแล้วก็พอสนามสุดท้าย บอส อาอูตากาวะครับ
ครับ
ก็ดึงผมเข้าไปเป็นนักแข่งบริษัท
เข้าทีม อืม
แต่บอสอ่ะเป็นทีม support ลงมาจากบริษัท
ซัพพอร์ต อืม
แต่ผมมาขึ้นกับบริษัท
อืม
เรื่องเงินเดือน
ครับก็ไปรับกับทางนู้นตอนนั้นพอเข้ามาทีมโรงงานแล้วแข่งในรุ่นอะไรครับ
ใช่ครับ เข้ามาในโรงงานตอนนั้นผมแข่งรุ่นเรดเดอร์
เรดเดอร์เลย
เรดเดอร์
เอ่อ
เรดเดอร์ครับเรดเดอร์
เรดเดอร์ตอนนั้นน่าจะเป็น Underbone ไหม
ใช่ครับ125จะเป็น
อืม
เป็น A B ก็คือรว
อืมอืม ครับแต่ขี่รวมกัน
มกันครับ
แข่งรวมกัน
รู้สึกปีแรกผมใช้เบอร์37ก็คือก็แข่งรวมกันพอแข่งรวมกันเสร็จ
อืม
ปีแรกอะนะ
ฮะ
เราชื่นชอบแล้วแข่งหลายๆคน
เออ
เคยนั่งดูอยู่ที่บ้านอะด้วยความชอบอะผมไม่เคยพลาดเลยนะ
เออ เออ
เรื่องดูแล้วแข่ง หลังข่าวภาคเที่ยงเนี่ย
เออ
แล้ววันหนึ่งได้เข้าไปอยู่
ได้ไป โอ้โหแล้วก็ท้ากับนักแข่งที่เราเคยดูอยู่ที่ทีวีด้วย
จริงๆ คือเจอก็ มันกลายเป็นแบบว่าหัวใจแม่ง
ตุบๆเลยอะ
ใช่แค่เจอเฉยๆนะยังไม่ได้ขี่กับเขาเลย
<laughs>
เป็นอย่างงี้พี่ทูเงี้ยสุเมธ
อืมอืม
สุรพงษ์บุญเลิศ
อืม
พี่โก
ฮะโหตัว
ดิเลกชาวงศ์
โหเก่าๆเหมือนกันนะ
พี่พิชา
อืม
โดยเฉพาะพี่พิชาผมส่วนตัวเล่น KR อยู่แล้ว
ครับ
ผมเชียร์แกตลอด
เออ
แล้วชอบแล้ววันหนึ่งมาเจอแกแล้วแบบว่า เท่นะแม่งเท่
อืมอืม
แล้วยิ่งไปเจอนิสัยแกนะ
อืมน่ารักนะ
สุดยอดใช่ครับคือขี่คนละทีม
อืม
แต่สอนนะ
อืม
ปื๊ดเนี่ยลองเปลี่ยนลายเลี้ยวตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ครับ
อ๋อมีการเติมวิชากันให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักแข่งรุ่นพี่ที่ถ่ายทอดมาให้เราอ่ะ
ใช่ครับ ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลวร้ายเลยแข่งกันก็จริงแต่เวลาถอดหมวกกันน็อกมาแล้วมันก็คือ
อืม พี่น้องกัน
พี่น้องครับ
อืม
ถึงเขาบอกว่าแข่งขันมันมีแพ้ชนะ
อืม
ใช่ครับเราต้องมองให้มันเป็นเกมการแข่งขัน
อืม ปีนั้นเราเข้าไปขี่ในรุ่นเกรดบี
เกรด B ครับตอนนั้นจริงๆเข้าไปอ่ะมันจะเป็นพวกมือใหม่แล้วก็
เกรด
C ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ทางบริษัทซูกิอ่ะมีแค่2เกรด
ดันเลยอ่ะ
แล้วก็ A กับ B ครับ
โอ้โห
ผมไปก็เป็น B ของผม B ก็จะมีพี่วิโรจน์วิโรจน์รังสรรค์ที่มาขี่ด้วยใช่ครับ
อ่าครับครับ
พี่วิโรจน์ที่อยู่ทีม B
ครับ
เกรด B
ครับ
เกรด A ก็เป็นพวกสุเมธเลิศวิรัตนนทรัตน์อะไรประมาณ
ครับ อ่า
พี่เอกราชบรรภูษาใช่ครับลุงออสอนันต์มีปะเนี่ยโอ้แกสุดยอดจริง
เอกราชนะครับ โอ้โห <laughs>
ได้แกเลยครับพี่ทูอีกคนนะผมเรื่องเข้ามาไปเจอจริงๆอ่ะ
เอ๊ะ
เรามองอะเราขึ้นไปปะทะเหมือนโหเราสดมันง่ายแต่ในความเป็นจริงพอเราขึ้นไปยืนจุดที่เขายืนกันจริงๆอ่ะ
อืม เออเออ ครับ
โอ้โห มันยากครับ
ง่ายๆ นะ
มันยากสวนความคิดเราทันทีเลยปีนี้เราขี่บี
อืม อืม
เราขึ้นไปพันเขาได้สบายเลย
อืม
พอเราได้แชมป์เสร็จปัดเกรดขึ้นไปอยู่เอ โอ้โห
มาเร็วนะแป๊บเดียวขึ้นเกม
แม่ งรู้เรื่องเลยแม่งแบบว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เออ
แม่งแบบโอ้โหกระดูกอ่ะ
เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นน่ะ
ใช่ครับ มันเหมือนว่าต่างคนต่างเอาตัวรอดแบบว่าต
อืม้
องไปมันยืนได้ที่เดียวอ่ะที่หนึ่งอ่ะใช่ไหม
นะที่หนึ่งในที่เดียว
ให้เก่งเท่าไหนก็ขึ้นไปยืนคู่กันไม่ได้อ่ะ
ใช่ต่อให้เพื่อนกันขนาดไหนด้วย
ใช่ครับมันยืนได้ที่เดียว
อืม
พอหลังจากที่ผมเข้าไปเสร็จผมไปขี่บี
ฮะ
พอไปขี่บีเสร็จปีนั้นไม่มีอะไรก็เหมือนไปหาประสบการณ์
อ่า
พอเข้าปีสองผมก็ยังยืนอยู่บีอยู่
อืม อ่าฮะ
ก็แข่ง overall อีกเหมือนเดิม
อืมอืม
แต่เนี้ยเป็นแข่งรวมเลยนะแข่งกับโซนิก
อื
รวมหมดเลยนะฟิล์มเฟิร์มแข่งหมดเลย
ม เออโซนิกด้วย โอ้โห
ฟิล์มซุป
อ่ะ
รัฐภาพอนุชา
อ่า
ใช่ผมจะเรียกชื่อเล่นนะ
อ่าอ่า
แล้วก็หมดอะครับมาแข่งรวมกันเลย
รวมเลย
Honda กับซูกิ
อืม
ใช่ตอนนั้นรู้สึกจะไม่มียามาฮ่า
ยิ่งกดดันไหมพอมาเจอ
ตอนขี่บีไม่เท่าไหร่พี่
อืม
ตอนขี่บีปีที่สองก็เหมือนได้ใจผมแข่งกับ
อืม
ที่อะไรนะทีมนะชิงอ่ะฮอนด้าเหมือนกัน
ครับ
ชิงคะแนนกัน
อืมอืม
แล้วผมมาได้สองสนามสุดท้าย ได้แชมป์
อืม ครับ
ผมได้แชมป์เอลมิเดซิ่ง
อืม
แล้วก็เชลชิงแชมป์ชิงถ้วยพระราชทาน
อ่าครับ
แล้วก็ได้ลูกกี้มาด้วย
อ่าอ๋อเออ
เพราะผมขึ้นไปอยู่ overall ผมติด
ครับ
overall อยู่แทบทุกสนามเลยอ่ะ
เออ
ก็มันสนุกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวปีหน้า A ก็ A เดี๋ยวเราก็ต้องไปขี่กับเขาแต่ขึ้นมาจริงๆมันไม่ใช่พี่
เออยังไงก็ต้อง อืมมันเป็นไงครับ
ผมรุ่นพี่เขาจะพยายามสอนเราล่วงหน้าแต่ผมโชคดีอย่าง
อืม
ผมโตในรุ่นพี่ที่มากประสบการณ์
ครับ
ในทีมนะพี่เอก
อ่า
ลุงนันพี่ทู
อืม อืม
พี่หนูอัมพรศรีพัฒน์พวกนี้มากประสบการณ์กันอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เขาก็จะสอนปื๊ดเดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะขึ้นไปนะอย่านี่นะไม่ใช่ว่าขึ้นตัวเองเกรดเอแล้วจะมาขี่ได้อย่างนี้นะ
อืม อืม
ต้องทำการบ้านขาดไม่ได้คือเรื่องฟิต
อืม
เรื่องออกกำลังกายจะพูดอยู่ประจำ
อืม
พูดให้พี่เราก็
อืม
คือเราตอนนั้นเด็กอะนะ
ฮะ
พอขึ้นไปจริงๆเป็นจริงพี่
อืม
มัน เราต้องทำตัวให้เราให้แข็งขึ้นอะ
อืม เพราะว่า
แรงกดดันมันคนละอย่างเลยครับ
อืมเกรดบีเราอาจจะไม่ได้มีแรงกดดันมากขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
เกรดบีก็ปะทะก็น้อยอะครับ
เออ
และยิ่งอยู่เอแล้วเรา ไปขี่กับเกรดบีคือลำบากเลย
อืม
ผลงานเราไปหาตรงไหนอะไม่ได้แล้วอะใช่ครับโหต้องดีตัวเองทำทุกอย่าง
นะ แล้วเป็นไงพอมาขึ้น A แล้วต้องปะทะกับพวกรุ่นใหญ่ๆแล้ว
ใช่ครับคนที่เราชื่นชอบทั้งนั้นเลย
อืม
พอมาขึ้นมาแล้ว พอผ่านไปปีหนึ่งก็ยังโอเคอยู่นะครับมาได้รองแชมป์
อืม
พี่หนูอมพรศรีพัฒน์ได้แชมป์
อืม
ใช่ครับพอขึ้นมา แล้วก็มาขี่รุ่นบังลม130ด้วยก็
อืมก็คือรุ่นรถมีการปรับเปลี่ยน
ใช่ครับมีกันว่า
อันเดอร์โบนไม่มีแล้วก็จะเป็นรุ่นบังลมแทน
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็จะเป็นขี่ซูซูกิอยู่
ก็ซูซูกิผมซูซูกิอย่างเดียวเลยครับ
ซูซูกิตลอดเลยนะใช่เท่าที่จำได้
ยาวเลยครับแล้วก็เลิก
อืม
เลิกก็คือจบด้วยซูซูกิเลยก็
ก็อยู่กับซูซูกิมาตลอด
ใช่ตั้งแต่แรกเลยอะครับไม่มีย้ายไม่มีอะไรเลย
<laughs> เมื่อขี่บังลมก็ขี่เกรดเอแล้วตอนนั้นเป็น
ผมเมื่อ ใช่
ตัวซูซูกิ
สแมัช
สมาร์ท
รุ่น114ก่อนครับ
อืม
ขี่รุ่น114ก่อน
ครับ
รุ่น114ซูทำคันเดียว
อืม
ขี่ให้น้าหลงมอเตอร์สปอร์ตอ่ะ
อืมน้าหลงน้าหลง
ใช่ครับบางฟู
อืม ครับ
เขา บางกับน้าหลงทำคู่กันผมเป็นนักแข่งโรงงาน
อืม
ที่ขี่รถโรงงานแล้วก็มาขี่ บางลมด้วยแข่งสองรุ่นปีนั้น
ครับ โหเป็นไงบ้าง
โหมันจัดเลย
รู้สึกว่า
บังลมผมถูกใจจริงๆชอบสนุกครับ
อืม
ใช่ครับได้ประสบการณ์ได้ทักษะเทคนิคใหม่ๆจากพวกพี่ๆด้วย
ครับ อืม
โดยเฉพาะพี่ปิชา
<laughs> นี่
แกสายเทคนิคจริงๆ
เดี๋ยวผมจะไปไว้ว่างๆผมจะไปหาพี่วีชา
ฝากความคิดถึงด้วยครับจริงๆผมจำได้หมดอะว่า
ใน <laughs> ว่าใคร
เคยใช่ครับเคยให้อะไรผมมาจริงๆแกแข่งก็คนละทีมอยู่แล้วคนละบริษัทเลยก็ว่าได้
อืม อืม
แต่ความรู้แกไม่ปิดกั้น
อืม
เขาให้เราทำได้หรือเปล่า
อืมนั่นแหละสิ
ใช่ผมก็เลยผมก็เอามาเป็นพยายามทำจนผมยังทุกวันนี้ผมยังไม่เคยลืมว่า
อืม
ขี่บังลมพี่พิชาก็
อืม
เก่งอยู่เหมือนกัน
มาขี่บังลมแล้วเป็นไงบ้างครับผลงาน
ก็อยู่1 ใน 3นะแต่ตอนนั้น
อืม
เรื่องคะแนนสะสมผมมาจำไม่ได้ว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ผมมาเป็นซูคันเดียวและตอนหลังมาทำให้พี่เอกราชมั้ง
อืม
หรือว่าพี่อมพรศรีพัฒน์
อืมพี่
เนี่ยน่าจะแค่นั้นแหละครับ น่าจะแต่ที่แข่งมาทีแรกเลยผมขี่นะหลงแค่ซูคันเดียวครับที่เป็น 114
อืม แล้วก็ ขี่บังลมปุ๊บแล้วมาขยับขี่ในรุ่นไหนต่อไหมครับ
ก็ขี่เรดเดอร์ด้วย
อืม
แล้วก็ตอนนี้พอผ่านมาปีนึง เปลี่ยนเริ่มมีการเข้าร่วมแล้ว
อืม
ยามาฮ่ามา
อืม
ฮอนด้ามาเป็นบังลม
อ่า อ่า
รุ่น130
เออเขาเอาสปาร์กมา
ใช่อาสปาร์คมาแล้วก็เวฟ
ขี่เออ เออ
ใช่ครับแล้วของซูก็เป็นสแมัช
เออ
130เหมือนกัน
โอ้ย
โคตรมัน
ยุคนั้นอะบังลมเดือดมาก
ใช่ครับ
โอ้โห
จริงแล้วรถมันไม่หนีกันเยอะครับ
อืม
โอ้โหแล้วแบบ
โหบังลมนี่
มันจริง
เวลาออกขี่กันเป็นแถวเลยอะ
ๆใช่ครับ
ขี่กันเป็นหางเลยอะ
ใช่เหมือนงูเลยนะเหมือนว่าวเลย
เออ คราวนั้นก็คืออยู่ที่จังหวะใครแล้วว่าใครจะขึ้นได้ใครจะขึ้นใครจะลง
ใช่
ครับที่เหลือก็คืออยู่ที่การวางแผนของแต่ละทีมแล้วว่าจะขี่กันยังไงแค่นั้นเอง แล้วหลังจากนั้นก็ ขี่บังลมอยู่กี่ปีนะครับ
น่าจะ โหหลายปีอยู่นะ
นะก็เป็นช่วงที่เขายุคนั้นอ่ะเป็นจังหวะที่ตลาดบังลมเฟื่องฟูมาก
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับสแมัช
อืม อืม
กำลังสแมัชก็เกิดเลยใช่ครับปีนั้นก็คือแล้วบวกอะของเรา
ขายดีเลย นะ
รู้สึกใครได้แชมป์นะ พี่ตั้นป่ะ
อืมอันนั้น
พี่ตั้นหรือพี่เอกนี่แหละผมมาจำไม่ได้ครับอันนั้นมันมีชิงแชมป์กัน
ครับ นานแล้ว อืม อืม
แล้วก็มาขี่เรดเดอร์
อืม
พอเรดเดอร์แข่งรวมเสร็จ ตอนหลังแยก
อืม
กลายเป็นเรดเดอร์ล้วน
เออ
ฮอนด้าล้วนก็คือกติกาไม่ลง
เออใช่ก็ต่างคนต่างขี่แล้วเออ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของกติกาที่คุยกันไม่ลงตัว
ใช่ แล้วพอมาตอนหลังเบิร์ดก็มา อุ้ย130ขี่นานครับเบิร์ดก็จบด้วย130เหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็มาขี่130จนจบจนที่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
อืม
แล้วก็หยุดไป
อืมต้องบอกว่า
ใช่ที่ว่า
ขอดูนิ้วนิดนึง นี่ครับ
นิ้วเข้าโซ่สเตอร์
ใช่
วัน qualify
อืม
ใช่ครับ
ผมก็จำได้อยู่ว่าตอนนั้นก็อยู่ในสนามเหมือนกัน
ใช่แล้วก็หยุดขี่ไปพักหนึ่ง
อืม
กับพักใหญ่เลยแหละจน จนมีความรู้สึกอยากขี่ทีหนึ่งซึ่งวงการ
อืม
ไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วอะ
ครับ
แล้วบุรีรัมย์สร้างสนามขึ้นมาใหม่
อืม
พอเริ่มขี่ก็ เริ่มไปซ้อมเอากำลังก่อน
อืม
ออกกำลังนี่กับขี่กำลังมันก็คนละแบบนะ
ใช่ก็คนละเรื่องกันเลย
ใช่ ก็ไปขี่ตอนนี้ก็มาขี่นินจาก่อนไปเอานินจามาซ้อมพี่หนึ่งทำนินจามาให้ขี่เอานินจาของพี่นุรังสิตอะ
อืม ครับ
นั่นแหละพี่นุแกก็มา หามาให้ถ้าเราแข่งหารถหาอะไรมาให้
อ่า อืม
เหมือนแกทำทีมขึ้นมาให้เราไปขี่
ครับ
พอแล้วปึ๊บก็ไปขี่นินจาเสร็จแล้วก็มา ไปเอา CBR มาอีกคันหนึ่ง
อืม
ก็ลงรายการแข่ง
อืม
FIM อะไรนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะแข่งกับพวก
อ่าครับผม เออ
ทีมนะ
ครับ
ทีมติ้งโน้ตนะครับใช่พวกเด็ก
อ่าครับ ในช่วงที่มาขี่รถค่ายอื่นเนี่ยเป็นช่วงที่เราเป็นนักแข่งอิสระแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
งั้นผมขอย้อนกลับไปนิดนึงช่วงที่ขี่ใน ชิงแชมป์ประเทศไทยอยู่ เราประสบความสำเร็จ ใน ช่วงไหนมากที่สุดครับคือคว้าแชมป์ประเทศไทย
คือมีช่วงนั้นที่เข้าไปในวงการใหม่ๆเลยนะที่ผมบอกว่าผมเป็นเกรดบีอยู่ปีหนึ่ง
อืม อืม
2 ปี
อืม
เป็นเกรดบี2 ปีปีที่สองก็ได้ แชมป์
อืม
ได้แชมป์ เอ็มเดซิ่ง
ครับเออเออ
แล้วก็แชมป์
ประเทศไทยเออประเทศไทย
ประเทศไทยใช่แชมป์ ถ้วยพระราชทาน
ก็เป็นช่วงนั้นอ่ะที่เราได้พีค
ใช่ใช่แล้วก็มา rookie ในปีเดียวเลย
อืมในปีนั้นอ่า
ปีนั้นก็รู้สึกดีใจ
อืม
ก็เหมือนประสบความสำเร็จแล้วอ่ะเคยไปยืน พอปีที่สองก็ได้รองแชมป์ประเทศไทย
อืม
สองรายการที่แข่งอยู่แต่มันเป็นการแข่งกันเองอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ใช่ คราวนี้ผมมาถามอีกเรื่องหนึ่ง ย้อนกลับมาในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในจังหวะนั้นนิดนึงครับ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
จริงๆแล้วถ้าออกจากโค้ง6 7 8ออกจากโค้ง8มาก็จะประมาณเกียร์สาม
อืม
ออกมาประมาณเกียร์สามปึ้งรถ130นะแล้วเตะเกียร์สี่
อืม มันเป็นเรดเดอร์ตอนนั้นเป็นเรดเดอร์
คือพอเตะ ไม่ใช่กับบังลมนะ 130พอเตะเกียร์สี่เหมือนว่า
บังลม
มันวากอ่ะมันว่าวลงไปอ่ะเหมือนขาเกียมดีนะ
อืมมันว่าว อืม
มันกลายเป็นเหมือนเราเตะสี่ไม่ได้แล้วอยู่เกียร์สามมันกลายเป็นลงสองไปเลย
เออ
ปึ้ง
รถมันก็เลยล็อกเลย
แล้วข้างหลังก็คือแบบว่า เป็นขบวนเลยครับ
เขากำลังไล่กันมาอยู่เลย
ก็คือเริ่มกด qualify แล้วอ่ะ
อืม
เป็นขบวนต่างคนก็ต่างหลบแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับพี่โก
อืมอืม
เกี่ยวกับสุพงษ์บุลเลอร์
ได้ละอ่า
ไปเกี่ยวเสร็จมันหลุดไม่ได้นะครับเหมือนตัวเขาอะแคนเราอะไปเข้าหาเขาเองนะเขาก็พยายามหลบเราสุดตัวแล้วอะ
อืม อืม อ่า
น่าจะเป็น พี่โต้งหรือพี่เป็ดนี่แหละ
อืม
ผมล้มลงไปแล้วแล้วรถเขาก็ชนเข้านี่ และท้ายมันอะ
ครับ
ท้ายรถมันจะมาโดนไง
อืม
สัญชาตญาณคนเราของจะโดนหน้าต้อง
ใช่บังมือบัง
ใช่แล้วมันไปเข้าพอดีเข้าโซ่เตอพอดีมันสุวิสัยจริงๆ
นะก็ต้องบอกว่ามันคือ
ใช่
สุดวิสัยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแม้กระทั่งใส่ชุดแข่ง
ใช่ ใช่ safety ทุกอย่าง
ถุงมือหนัง
มัน
หมวกกันน็อกอย่างดีแล้วก็ตาม
ใช่ครับความเร็วแรงกระชากมันค่อนข้างสูง
ครับ
ใช่ครับเรา ก็ได้เหมือนพอผมเกิดอุบัติเหตุก็ได้ มีการ safety เรื่องการมือเข้าโซ่สเตอร์ไปด้วย
อืมอืม
ใช่ครับ
นะครับก็เป็นจังหวะนั้นที่ต้องบอกว่าโอ้โห พอเกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นปุ๊บ ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอืม
ใช่ครับ
ฮะ
ถ้าถามผมเรื่องประทับใจเรื่องอะไรผมว่าเรื่องแชมป์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของที่เราประสบความสำเร็จนะแต่จริงๆแล้วที่ผมประทับใจคือผมเคย
ครับ
เป็นไม่ใช่นักแข่งมาก่อนเป็นคนผู้ชมผ่านทีวีมาก่อน
อืม ทางสนามนี่แหละเออ
ใช่ครับเป็นเด็กบ้านๆเป็นกรรมการธง
อืม
ชอบพวกพี่ๆทุกคนที่แข่งทำให้เรามันเราชอบแล้วที่ผมประทับใจที่สุดคือผมไม่ได้สัมผัสแล้ว
แข่งอยู่ อืม
พี่ก็คือพี่อะเขา
เออ
ไม่ใช่มึงใครเนี่ยมึงไม่มีครับ
เออเออ
คือ เขาเป็นแชมป์เป็นอะไรมาขี่มาไม่มี
อืม
ปกติเลยครับ
อืม
โหผมเนี่ยที่ผมประทับใจตรงนี้มากกว่าใช่ครับไม่ว่าจะพี่ปิชาพี่ทู
นะ ครับ
พี่โกอะไรพวกนี้ครับคือ
อืม
โอเคอะเขาไม่มาถือตัวไม่มาอะไร
นะ อืมเขาก็ยัง
มัน รู้สึกประทับใจตรงนี้มากกว่า
ให้ความสนิทสนมกับเรา
ใช่ครับ
เนาะ
สามารถบอกสอนได้ไม่มองว่ามึงไม่ได้ขี่ค่ายเดียวกู
อืม อืม
ไม่นี่มึงหรอกไม่
อืม
พวกพี่ทุกคนพี่เหมือนพี่จริงๆอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
นะครับและในทุกวันนี้นะครับเฟิร์สเองก็มีกิจการส่วนตัวแล้ว
อ่า
นะอย่างน้อยก็ข้างหลังร้านกาแฟแล้วหนึ่งที่นะครับแล้วก็ยังม
ใช่ครับ แล้วก็
ีอะไรอีกมีร้าน
ก็ ก็ร้านอะไหล่ก็มีพวกน็อตนคม
อะไรนะ อืม
ปั๊มซิ่งปั๊มแบมโบ้พวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็มีลงเป็นบางอย่างไว้รับรองลูกค้าอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับแล้วก็สีก็เป็นน้องทำ
ครับ
ก็เหมือนของเราแหละเราก็
อืม
ให้น้องมันทำให้จัดการเอา
ครับ
ใช่ครับก็เปิดร้านซ่อมรถก็อย่างเงี้ย
กับพี่หนึ่งนะ
ใช่ครับมันเหมือนว่า ถ้าจะกลับไปแข่งก็ต้องกลับไปฟิตอีก
นะ
แล้วเราก็จะทิ้งข้างหลัง ยังไงใช่ไหม
นะมันก็เยอะอยู่นะธุรกิจเราก็
ใช่
ต้องเดินต่อนะครับ
ใช่ครับถ้าอย่างนี้
ใครที่ผ่านมาโซนนี้นะก็แวะเข้ามา พูดคุยหรือแวะเข้ามาใช้บริการกันได้
เติมลมได้ครับเติมลมฟรี เติมลมได้ก็แวะมาเติมลมได้ครับ
เติมลมได้ ปื้อก็ยังเป็นคนที่น่ารัก สำหรับผมไม่รู้คนอื่นไม่รู้ยังไงแต่สำหรับผมปื้อก็ยังน่ารักเสมอเจอกันทีไรก็ยังน่ารักตลอดนะครับวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาคุยกับปื๊ดนี่แหละนะ
ครับ
จะคุยกันมานานแล้วหลายครั้งแล้วยังไม่ได้คุยสักทีวันนี้โอกาสที่ดีนะครับ
ตั้ง ต้องผัดกันผัดไปหลายอาทิตย์แล้วนะ
ใช่
<laughs> เพิ่งได้เจอ
ผ่านกันไปหลายรอบปื๊ดยังมีรถ KR ที่ต้องบอกว่า สวย แต่อันนั้นเดี๋ยวไว้รวมไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีหนึ่ง
ได้ได้เดี๋ยวจะ
X-Max เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วแหละนะครับถ่ายลงช่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปรื้อดูกันได้นะครับในช่องของ Stop Bike นะครับ อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณปื๊ดมากที่ให้โอกาส Stop Bike ได้มาพูดคุยครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับได้ครับสวัสดีครับ